สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดช่องวันแรก วันนี้วันที่ สิบแปด นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรก็มากินร้าน Zaab Eli ร้านประจำเรา
อ๋อลูกค้าคะพอดีมันมีโต๊ะสำหรับสี่ท่านนะคะ
คิว อ่า
ใช่แต่ว่าถ้าลูกค้าสะดวกนั่งไหมคะ
ได้สิคะ
เดี๋ยวลูกค้าดูโต๊ะก่อนได้นะคะ
แต่ว่าเติมเติมเก้าอี้ เติมเก้าอี้ให้เอาเหรอ
เดี๋ยวลูกค้าดูโต๊ะก่อนได้นะคะ
ไปดูโต๊ะก่อนอุ้ย
เอาไปไปดูเก้าอี้กัน
อาจจะเล็ก นี่ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย เขามาเชิญเราแล้ว ร้านนี้เรามีหุ้นส่วนนะ จะบอกให้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับปุ้ยนะคะ เปิดช่องวันแรกเลยพามากินค่ะ ร้านนี้อร่อย Zaab Eli อร่อยมาก ที่เป็นเด็ดๆเลยอ่ะพี่เฟิร์สที่เราชอบสั่งคืออะไร ปูอ่องข้าวเหนียวไหมคะ แล้วก็อันนี้เมนูใหม่เราเพิ่งเคยกินรอบที่สองข้าวโพดทอด
ข้าวโพดชุบแป้งทอด
อร่อยนะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมชุบแป้งทอด
ถ้ามาแล้วต้องต้องสั่งเลยอันเนี้ยตำหลวงพระบางอร่อย หมูคลุกฝุ่นปะ
ใช่หมูคลุกฝุ่นที่ชอบสุดๆเลย
เดี๋ยวรอกันบอกเลยว่าร้านนี้อร่อย ถ้าใครมาก็จะเป็นที่ฟิวเจอร์ฝั่งสเปล เดินมาเลยเห็นเลย Zaab Eli อร่อยมากอ่าปุ้ยสั่งเล้งเอาปุ้ยสั่งเล้งใช่ปะไม่ได้ติดไมค์อ่ะได้ยินไหมอ่ะ
เขาพิมพ์มาแล้ว
เยอะมาก อร่อย กินยากมาก อร่อย ต้องกินมือมันเป็นเล้งอ่ะ มันกินอันนี้ไม่ได้
ชิ้นมันใหญ่
ชิ้นมันใหญ่อะค่ะ
อืม
อย่าลืมมากินกันนะ อ้าว